ยังไง มิกค์ ทองระย้า โพสต์แคปชั่นนี้หลังโสด ด้าน FC ซัดอย่าย้อนกลับไป อีกหนึ่งพระเอกสุดหล่อดีกรีระดับแถวหน้าของวิกหมอชิตสำหรับหนุ่มมิกค์ ทองระย้า ที่ล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งกลับมาเป็นโสด แต่ก็ยังไม่วายออกมาหยอดแคปชั่นชวนเขินให้แฟนๆอยู่เรื่อยในอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่บ่อยครั้ง โดยล่าสุดหนุ่มมิกออกมาโพสต์ข้อความแคปชั่นกับรูปที่เข้ากันอยู่ข้างกระจก พร้อมเงาสะท้อนถึงตัวเอง ซึ่งแคปชั่นดังกล่าวระบุไว้ว่า กฎของกระจกคือการสะท้อนกลับมา กฎของนาฬิกาคือการไม่ย้อนกลับไป ขณะเดียวกันแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจมิกหลังเห็นแคปชั่นดังกล่าวกันเป็นจำนวนมาก เช่น ไม่ต้องย้อนกลับค่ะ เสียเวลาเดินหน้าไปต่อ สิ่งดีๆ รออยู่ข้างหน้าค่ะ go go ไม่ย้อนกลับดีแล้ว บางครั้งที่จะย้อนกลับก็สายเกินไปแล้ว จงอยู่กับปัจจุบันและทำให้ดีที่สุดค่ะ